อัปเดตบัตรคนจนอย่าลืมนะคะ ยังมีรายการแจกเงินสดอีก สามร้อย บาทนะคะ จะได้ทุกคนหรือเปล่าและได้ในวันที่เท่าไหร่ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ ส่วนใครที่มาดูเป็นครั้งแรกเกดฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะติดตามข่าวเงินดิจิทัลหลายคลิปแล้วนะคะ กลับมาในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรายังมีสิทธิ์ได้รับเงินสดอีกสูงสุดถึง สามร้อย บาทเลยนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ เป็นเงินสงเคราะห์สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ทางภาครัฐเนี่ยเขาให้ทั้งหมด เก้า เดือนนะคะ ทุกคนเดือนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนนะคะ และจะทำการจ่ายทุกๆ สาม เดือนนะคะ โอนมาแล้ว สอง รอบนะคะ ในเดือนมีนาคม เดือนมิถุนายนนะคะ รอบต่อไปรอบสุดท้ายเนี่ยโอนในเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งตารางการรับเงินนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ในเดือนกันยายนโอนทั้งหมด สาม วันด้วยกันนะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนตามพศเกิดเลยค่ะวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เงินเข้าบัญชี สามร้อย บาทนะคะ วันที่ สิบสอง กันยายนค่ะ ก็จะโอนให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองสี่เก้าห้า ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าศูนย์หนึ่ง กลุ่มนี้ก็ได้รับ สามร้อย บาทเต็มๆนะคะ และวันที่ สิบสาม กันยายน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็จะโอนให้ผู้ที่มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสอง ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะคะ จะมีบางท่านด้วยที่ได้รับไม่ถึง สามร้อย บาทนะคะ ก็คือในกลุ่มของคนที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งเกิดในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด กลุ่มนี้ได้รับ สองร้อย บาทนะคะ และกลุ่มคนที่เกิดวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็จะได้ หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดหลังเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นั้นไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากว่าอายุยังไม่ครบ หกสิบ ปีนั่นเองนะคะ เงินส่วนนี้เนี่ยจะเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์นะคะ สองรอบที่ผ่านมาใครไม่ได้รับเงินบ้างนะคะ ทั้งที่เข้าเกณฑ์นะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ซึ่งก็แนะนำนะคะให้ติดต่อสอบถามนะคะ โทรไปได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เงินเข้าบัญชีนะคะ ต้องเช็คบัญชีของเราด้วยนะ ว่าบัญชีของเรายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะคะ ผูกพร้อมเพย์แล้วผูกเป็นเลขอะไร เป็นเบอร์โทรหรือเปล่า ถ้าเป็นเบอร์โทรใช้ไม่ได้นะ ต้องผูกเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และบัญชียังต้องใช้งานอยู่เป็นปัจจุบัน บัญชียังไม่ถูกปิดนะคะ จึงจะใช้งานได้ค่ะ ทุกคนก็ฝากเตือนฝากแชร์กันด้วยนะ เดี๋ยวจะลืมนะคะ ใครที่ยังจัดการเรื่องบัญชีรับเงินไม่สำเร็จนะคะ ก็รีบไปดำเนินการกันนะคะ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ